ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทำการรีวิว สวิตช์ Wi-Fi นะครับ ครับ ไฟตัวนี้กินกระแสอยู่ 5 โวลต์กับ 10 แอมป์นะครับผม เราก็ต้องดาวน์โหลดของ EWeLink นะครับ นี่ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับผม อันดับแรกแล้วก็เสียบปลั๊กไฟครับ เต้ารับ 5 โวลต์ครับ ไฟจะกระพริบหนึ่งปึ๊บปึ๊บสังเกตดูนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ เราต้องทำการให้ ไฟกระพริบแบบ ทีๆนะครับปึ๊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 บเป็นจังหวะถ้า3ครั้ง1 2 3แล้วก็หยุด1 2 3ก็ยังไม่เชื่อมต่อนะครับ เราก็ต้องทำการ กดประมาณสัก 5-8 วิครับ กด ครับ กดไป กดแล้วปล่อยประมาณสัก 5-8 วิ ครับ สังเกตดูถ้ากระพริบปึ๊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 บอันนี้พร้อมที่จะเชื่อมต่อแล้วนะครับผม สังเกตนะครับทุกๆท่าน ครับ แล้วไฟก็จะดับเองอัตโนมัติครับผม แล้วก็อันดับแรก เราก็ต้องเข้า Play Store ครับผม ดาวน์โหลดของ EWeLink นะครับ แล้วก็ค้นหาของ EWeLink แอป EWeLink โทษทีนะครับผม EWeLink นี่ผมได้ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยครับ ผมก็เปิดเข้าไปครับ ถ้าใครยังไม่ดาวน์โหลดก็ ดาวน์โหลดไปนะครับ ครับเราก็ทำการเพิ่มอุปกรณ์ตรงนั้นนะครับผม เราใส่ Wi-Fi เลยครับผม แต่นี่ตรงอุปกรณ์ก็จะมีเพิ่มหลายๆแบบนะครับ ทันไหมเอ่ย ครับผม ก็ทำตามนี้เลย อันนี้เป็น password ตัวนี้เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อตัวนี้ แล้วก็ back กลับมาดูเหมือนเดิม จนจะเชื่อมสำเร็จนะครับผม เพิ่งหัดทำคลิปครั้งแรกครับ ก็ อันนี้เป็นการตั้งชื่อครับ ถ้าเราโหลดเสร็จแล้ว ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ที่เราจะทำการ ตั้งครับหรือที่หลังก็ได้ครับ แล้วก็เสร็จ เข้าอยู่หมดทั้งหมดนะครับ ทำการเปิดดูครับ เปิดปิด เปิดแล้วก็ติดนะครับ เรามาดูอุปกรณ์นะครับ เปิดไฟ หลังบ้าน
ได้เลยกำลังเปิดไฟหลังบ้าน
ปิดไฟหลังบ้าน
โอเคกำลังปิดไฟหลังบ้าน
เปิดไฟหลังบ้าน
ได้เลยกำลังเปิดไฟหลังบ้าน
ปิดไฟหลังบ้าน
โอเคกำลังปิดไฟหลังบ้าน